สวัสดีค่ะ พบกับรายการขอพื้นที่อวยนะคะ ดีไม่ดีขออวยไว้ก่อน ก็วันนี้จะมา reaction เพลง Feel Good ของ fromis nine นะคะ ซึ่งอัลบั้มนี้ซอยอนได้รับบาดเจ็บก็เลยไม่ได้โปรโมทร่วมกับเพื่อนๆนะคะ ไปรับชม reaction กันเลย
อืม
ฟังมากเปิดมา
โคตรสวย
อุ๊ยกิริ
โอ้
นักยอสวยมากมากมากนี่ชยอน
โอ้
สุดยอดสุดปังสุดปัง
เป็นสาว หวานหวานเหมือนเดิมอืม
น้องฮอนผมน้ำเงิน เย่
ไอ้บ้าเย่ท่า
อืมค่ะ
น่ารัก
น้องฮอน
โอ้ยน่ารักโอ้หัวแดงก็โคตรสวยเลย
อืม อืมปังมากหัวแดง
อืม
เฮ้ยโคตรสวย
สวยจริง
อุ๊ยน้องฮอนแรปเหรอ ปัง ไม่เฮ้ยน้องฮอนแรปกรี๊ดและ
สาวชุดแดง
ชุดนี้ดีนะ
โคตรเหมาะกับหัวแดง
จริงบอกว่าโอ้โหเราท่าแบบ
ยกเก่ง
ปังเดี๋ยวนะ โหนางเอกโคตรสวยเลย
จริง
ดูแบบโตขึ้นเลย ทุกคนเลย อืม น้องฮอนน่ารัก
ความสดใส
ผมแดงคือดีจริง ปังอีดอกเลย เดี๋ยวน้องฮอนยิงโอ๊ยโอ๊ย โอ้โหโคตรน่ารักแล้วคือแบบ ถ่ายเยอะมาก ไง
ดี ดีมาก
เพลงดี
โคตรดี
ติดหูไว ฟังแป๊บเดียวคือร้องได้แล้ว
รู้สึกแบบมันดีไปหมด
ดีทั้ง เอ็ม วี แล้วก็เพลง
ใช่
แบบเพลงฟังแป๊บเดียวก็ติดหูร้องได้แล้วล่ะ
I feel so good
เนี่ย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  เนี่ยร้องได้แล้ว
อืม
อืม แล้วก็ท่าเต้นก็คือแบบ
Advance เกินไปหรือเปล่า
ยก <laughs> คุณพี่ยกกันใหญ่เลย
ที่แบบบาดเจ็บเพราะท่านี้หรือเปล่าคะ
เออ
แบบอืม
แล้วใครยกใครบ้างนะมียกแซลมเอ้ยแซแซลมกับ
กับจีวร
จีวอน ก็คือถ้ายกแต่ละท่าก็คือปังปังมาก
อืมจะมีแบบ แล้วก็มีแบบ
อืมแบบปังอะทำทำท่ายกยังไงให้ปัง
อืม ดู เอ็ม วี นี้ เราไปลองทำตาม
ทำท่ายกยังไงให้ปัง
อืม
เออ น้องฮอนก็คือตารัก น่ารักแบบมากี่ฉากก็คือยิ้มตลอดและที่เซอร์ไพรส์สุดคือ
แบบ
น้องแรป เซอร์ไพรส์มาก
ปกติน้องจะได้แบบ
ท่อนน้อยปกติน้องได้ท่อนน้อยมากแต่มาอันนี้มาแรป
ใช่ ร้องแบบมาแบบนิดนึงนิดนึงอะไรเงี้ยแต่อันนี้แบบได้แรป
อืม เซอร์ไพรส์ที่สุดในโลกเลย แต่ความผมน้ำเงินคือน่ารักมากน้องก็คือแบบยิ้มตลอด
จีวรผมแดง
อย่างนี้เลยโคตรเข้า
ดีแบบโคตรดีแบบสวยมาก
เข้ามากๆแบบสวยที่สุด
อืม
อืม
รู้สึกว่าเขาแบบคนที่แบบให้ทำสีผมเนี้ย เขาแบบเลือกสีมาโอเคนะเราว่าเข้าอ่ะ
อืม
เข้าทุกคนอย่างฮายองเนี้ยก็แบบ ก็แบบ สี
เข้าทำแล้วเข้ามาเลย
ทำแล้วเข้าอ่ะ
สีชมพูอ่อนๆเอ่อ
อืม
airtime ใน เอ็ม วี ทุกคนแบบ เท่าๆกันนะแบบมี ชายองไม่ ไม่คือได้น้อยกว่าคนอื่นเขาแหละ
อืม
ที่ที่ดู นะ
เราไม่รู้ด้วยว่าเพราะว่าแบบท่อนร้องมันน้อยด้วยหรือเปล่าอะ
อืม อาจจะเป็นไปได้แต่ว่าท่อนท่อนน้อย
แบบ airtime น้อย
แบบ airtime น้อยจริง
น้อยกว่าคนอื่น
คนอื่นยังพอมีอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ทำไมกูยังแบบค้างคากันเรื่องสีผม แบบ
ใช่ไหม
นากยองทำสีอะไรก็สวย
กันนี้ทำสีอะไรสี
สีบลอนด์บลอนด์
สีบอล เออ มึงเขาสวยอยู่แล้วเขาก็สวยปะ
ตอนแรกที่แบบว่าตอนที่แบบยังแข่งอะที่ยังแข่งรายการเอ่ม Idol School อะที่แบบเฉยๆกันนากยองมากเลยนะ แบบไม่ได้อยู่ในสายตา แบบ แบบเคยแบบแคปให้ เพื่อนดูอะไรเงี้ยเพื่อนก็แบบว่าเออคนเนี้ยสวยคนเนี้ยน่ารักอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นแบบเหมือนแบบมันยังไม่ตรงกับ
สวย
แบบไทยเราอะ <laughs> แล้วก็เลยแบบมองข้ามแต่พอแบบมาเดย์แล้วก็แบบ คำเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็คือแบบสวย
สวยขึ้นตลอด
อืม เอาจริงแบบ ทุกคนอะดูโตขึ้นตั้งแต่เพลง Love Bomb แล้วแล้วก็ผ่านเพลง Fun มาใช่ป่ะก็แบบยังแบบดูใกล้ๆแบบ Love Bomb อยู่
อืม
แบบหน้าตาใกล้กันแต่พอมาเพลงนี้ปุ๊บคือโตขึ้นไปอีก
โตจริงโตแบบโตเลย
อืม
แต่ดูแปลก
เป็นแบบสาวสวย
ตาเลยหรือแบบหรือว่าเราไม่ได้เห็นนาน
อาจจะแบบก็ตั้งหนึ่งปีกว่า
<laughs> แต่ว่าโตขึ้นจริง
อืม เป็นสาวสวยทุกคนเลยซายุริก็ยังสวยเปิดมาแบบช็อตแรกสวย
สวย
ปัง <coughs> ดีดีหมด
ดีหมด หมด
หมด หมดคำจะพูด
อืม สรุปคือสั้นๆที่พูดมาทั้งหมด แมส
ใช่
ได้ต้องได้ถ้วยแล้วแหละ
ใช่ งั้นก็อย่าลืมไปฟัง
ไป เพลง Feel Good
เพลง Feel Good ของ ฟอร์ ไนน์ ได้ที่ตรงนี้เลยนะคะ ถ้าอยากจะฟัง แล้วก็ถ้าเกิดอยากจะติดตามพวกเราก็สามารถกด subscribe ได้ที่ตรงนี้เลยค่ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อวยเยอะจัง